สบายดีทุกคน
สบายดี
ตอนนี้เรามาอยู่ตลาดเนาะเรากำลังซีมาเลาะตลาด ตอนนี้กะน่าจะประมาณ4 5 6 โมงละ
ฮะแม่น
5 6 โมง
5 6 โมงหยัง
สิไปเลาะเบิ่งซื้ออันอยู่อันกินไปกินแลงเนาะ
แม่น
ก็บ่ฮู้ว่าสิมีอันใดบ่เนาะเพราะว่าบ่ได้มาตลาดกะโอ้ดนเลยเนาะ
โดนช่วงนี้เฮ็ดเฮือน
เฮ็ด แม่นแล้วก็เลยว่าบ่ค่อยได้มาเนาะตอนนี้กะบรรยากาศกะคึกคืนแห่งเลยทุกคน
แม่น หลังจากที่ฝนตกเสาคนก็จะเริ่มมาตลาด
แม่นช่วงนี้ฝนบ่ตกเลยเนาะบ่ตกประมาณ
สังเกตบางคนหลายๆแม่นบ่ตกสองมื้อละ
เออ
คือว่าได้ยินข่าวว่าพายุสิมาอีกน่าจะมาก่อนปีใหม่
ประมาณ พายุสิเข้าอีกแต่กะขอให้สงกรานต์บ่มาเนาะ
เออสิมา ประมาณนั่นแหละสงกรานต์นั่นแหละ
คันสงกรานต์ฝนตกลิ้นกะอยู่เรือนนอนเนาะ
เออเขาก็อาบน้ำฝนโลดแหละ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปเลาะตลาดทางในกันเลยเด้อทุกคนไป
สงกรานต์ ไปเลาะทางในเนาะทุกคน นะ
ตอนนี้เราสิมาเลาะตลาดแลงนะทุกคน
5,000 5,000มา
ลองถามมึง เอาอ่ะ
เออนอนี่นะแม่ซื้อมาเช้า มาเท่าไหร่นี่ 5,000 5,000ผักอันนี้ทุกคนมันจะมีเฉพาะเดือนนี้เด้อทุกคน
แล้วก็ต้องปีนอายุผ้า
มัน แม่นอยู่ทางภูสูงๆพู้น
แม่น
แล้วก็แบบมีกลิ่นแบบแห้งแล้วเวลากินแล้วมันผู้ใดมักเมื่อยแล้วมันจะเมื่อยอันนี้เนาะค่ะเด้อ คือกันแม่ซื้อมาเช้าเท่าใด บ่ได้ซื้อ
จัก
เอาว่าอันนี้
กินวะ
ทำแม่บ่ได้มีแต่แม่แหละมัก
เอาบัตรออกมาก่อนเด้อ <laughs> เอาเลยวะ
อันนี้ เอาเลยวะเอาก็
เอาก็เอา
3 มา 10 ได้บ่
อันนี้นะพักอันนี้นะทุกคนต้องได้เอาอยู่ผู้ตัวนั้นพุ่น
แม่นสูงๆแล้วก็อยู่นำพาหินเพราะน้องรถก็เคยไปเอา
แม่น อยู่มันต้องอยู่ขี้หินได้มันบ่อนต่ำก็บ่เข้าใจว่าเป็นเดิมมันคือบ่ออก
แม่นมันมีเฉพาะยามนี้
แม่น
3 มา 10,000ได้บ่ บ่ได้
มัดเถอะเด้อ
มา5
<laughs> ยานเท่าพอ
เพราะว่าผักอันนี้มันอันเวลากินแล้วมันจะเมื่อย
เมื่อยว่ะ
เออมันแบบพูนมักมันนึกจะนอนบ่หลับหั้นนะ
ว่า เอา เบิ่งไหม
ก็เดี๋ยวว่า5,000
มื้อนี้คนคือว่าหลายผิดปกติ มื้อนี้นะ
อันนี้นอบุญเหรอ อันนี้นออีหยัง เตา เออนอเตาเนาะ
นอสาว
แซ่บก็นอเนี่ยคนแล้วก็แบบมีเฉพาะยามนี้เลยจึง
ว่า อันนี้ก็อยู่ภูคือกันเนาะเมื่อกี้เนี้ย
อันนี้ไข่มดยามนี้ยังมีเหรอ อันนี้ไข่มดเหรอ
ลายลายว่ะ
เลี้ยงเอาเหรอ
เลี้ยงบ่ได้ไข่หมด
เลี้ยงบ่ได้ เท่าใดอันนี้ กอง10,000 กอง10,000 ทุกคน
กอง 10,000แพงเติบ
ก็พอกินอยู่เพราะว่าเวลาเขาไปเอามันกัด กัดก็สิได้
ยากอีก เลาะด้านนี้กัน
นี่วะ
ป้าตัวโอน
ขายนี่เอาซื้อไปเลี้ยงแม่
อืม
อืมอันนี้ขายคู่เท่าใดนี่
เบิ่ง
เอาไปเลี้ยงนะเนาะ
เออของผู้เดียวนี่
โอ้แซ่บก็ประสูทางเหืองย่างกับมัน
เออเพิ่นขายคู่เท่าใดนี่
มีคนเอาแล้ววะ
เอาเลย เออ ตัวนี้ยังอยู่
แม่แอดเอาไปเฮ้อหัวเสาเลี้ยง
เออ
เออลูกสาวเอออันนั่นอีแอดเอาไปเฮ้อหัวมันเลี้ยง
เออ ไปเอ็ดเลี้ยง
มัน
มีปลาปลานิลโอ้เห็ดปลาบูทุกคนหลาย
ปลาก็หลายๆมื้อนี้
ๆช่วงนี้คือลายที่เอามาแตะเวียงวะ
บ่ฮู้แต่ว่า2-3มื้อหั้นมันบ่ค่อยมีก็
นี่ปลาบูน่ะลายให้ได้วะ
อ้าปลาบู
ทุกคนเพิ่นเก็บปลาบูลายขนาดเลย
เออ
ใกล้ๆเบิ่ง
ไอ้บูหั่นนะแซ่บนะไปต้มๆแม่
อยู่น้องเฮาก็โตบักใหญ่ๆอยู่
เพิ่นว่าแซ่บอยู่แต่เราบ่กล้ากิน
คาเบิ่งนั่งปลาบูมันเราบ่กินเลยสิเด้
โอ้
อยู่น้องเฮาโตเท่าแขนพู้นนะ
แม่น
นี่ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
เอียน
ปลาเลี้ยงติตัวน้อยตัวนี้
อืม
สลายมีแต่เครื่องแบบธรรมชาติของป่าของดง
อืม บ่แต่ว่า หากะมีนี่แหละ
ช่วงนี้เนาะ
เออ
ช่วงฝนบ่ตกช่วงนี้
ช่วงก่อนหั้นบ่ค่อยมี โอ้หนอข่าก็มีหลายมื้อนี้นะ
เออนี่ ที่แม่
อาหารทะเลก็บ่อึดแล้วเนาะ
เขาจะเอามาแล้ว
เออนี่เนาะนี่ว่าใหญ่ขนาด
หน่อตา แซ่บก็แกงนะ นี่ทีนี้ก็มี
อืม
หน่อข่าข้าบ้านตินี่ ข้าป้าวะเออ
ข้าป้าก็ นอลัน
นอรันโลสาวที่ ผมแน่ใจว่าโลเท่าใด หมด ปึ๊บ
สุดละตลาดนี้ ต่อไปเพิ่นก็คือสิให้ย้ายละเพราะว่าตอนนี้หั้นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นห้องการบ้าน
แม่น
แต่ละบ้านหั้นสิมีห้องการบ้าน
ปกติแถวนี้เพิ่นให้ออกหมดแล้วนะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่แล้วเพิ่นก็ให้อนุญาตให้ขายต่อ
เออ อืม แล้วก็สิมีแต่ผักบ้านๆ
อืม
อันนี้รู้ว่าบ่ขาดเลยผักแบบจำพวกนี้มะกอกมะเขือนี่
เอออยู่มะเขือนี่เพิ่นปลูกเองปลอดสารพิษเด้
อืม โอ้คนหลายเนาะมื้อนี้
หน่อนี่หน่อบุญ
ทำบุญอันนี้ก็คือมีเฉพาะยามนี้แล้วก็เอาอยู่ภูคือกันเนาะตัวนี้นี่
อยู่
นี่ผักหวานนะอีเมอยากได้ก็ได้ได้แล้วอะ
เพิ่นกินหมดแล้วเด้มัดเท่าใดนี่ 5,000พุ่นนะ มัดสามบ่ได้วะ แก่แล้ว มัดสามได้บ่ สี่วะสี่ได้บ่ สี่ได้เนาะมันคือว่าแก่ๆ
อืม นี่ อันนี้นะบ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดจักเทื่อ
เออ
เต้าหู้นี่นะ
ไปเบิ่งวิธีมันเฮ็ด
เออ
น่าจะบ่ยาก สลายเฮ็ดแต่
เฮ็ดขายซุมื้อแล้วก็หมดซุมื้ออีกเด้ เนาะลัน
สลายเพิ่นมักกิน
อืม
ตาหลุดว่ะ
นี่สัตว์ป่านะ พี่นะ
ไปซื้อผักไปจุ่มป่าโอ้ตัวโอน
อืม อันนี้เป็นผักอันเดียวเกาะ
ผักซูเออผักมาซู
เออ บ่มีเดือตลาดก็อย่างนี้แหละ
คือเก่า
เออ <laughs> คือเก่าตั้งแต่มื้อเด้อสิมีเครื่องลายหรือว่าบ่มีเครื่องลายบางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มีเลย ไปเลาะด้านนั้นวะ
บ่ทันได้เป็นเลาะทางนั้นส่วนหลายนะ
อยู่ตลาดเก่านี้บ่มีบ่อนจอดรถ
แม่นะมันเต็มมันบ่จอดค่ะ แถวพี่ก็มีแต่ผัก
เออพัก
บ่กินจุ่มว่ะ
จุ่มมันเด้
ปลาเด้ยังตัวหนึ่ง
อยากวะยากก็เอา
บ่มีผักอันนั้นเนาะ
ผักโฮมวะ ผักโฮมต้องเป็นด้านนั้น
ผักบงก็ได้
ผักกาด ส้มก็แซ่บกว่าล่ะ
ผักกาดตอนว่า
นอลั่นอันนี้กะสิมีเฉพาะยามนี้ทุกคน
เออมันจะมีหลายผักเด้
ฮะ
แต่ละแข้งมันจะบ่คือกันอีกเดะรสชาตินะ
เออมีนอลายแข้งแต่ว่าเอิ้นนอลัน
นอรันคือกัน
เออ
บางบ่อนก็นอรันเชียงขวางนอรัน
หัวพัน
ไสสมบูรณ์แด่ และรสชาติมันก็จะแตกต่าง บ่มี
สิเอาอันเด้อ
มีแต่ผักบงเห็นอยู่ไหนหั่นสิเอาผักบงหรือเอาผักกาดอันนี้
แล้วแต่เอาผักบงก็ได้
เอาผักบง
ไป กลับไปไหนอีกเทื่อนึง
คู่เท่าใดก็ ตุ้มละ300,000 คู่หนึ่งนี่ได้300,000 300,000 หกตัว
เออ
สามมัดสิบบ่
มัดเท่าเด้อเกาะ
สามมัดสิบ
สมา10บาทตก
3,000 ได้บ่เอา2,000
ฮอดบ่ บ่ลดอยู่นี่ฮอดบ่
ลดพันกีบหนึ่งสามมัดสิบ
<coughs> ฮอดว่ะ <laughs> เอากลับมาทางไหนอีกเทื่อนึง
พันกีบ
อ๋อ ลืม
แม่เย็น อ๋อทุกคนอุ๊ยเอา อันนี้ผักกาดเวียงวะ ผักกาดเวียง
ผักกาด
เออ
ป้างามขนาด
ช่วงนี้คือว่าไล่ๆเนาะ
เออ2-3มื้อก่อนหันบ่ได้มีก่อ
ได้ละช่วงนี้เครื่องแพงๆ
เอ้าคือว่าบ่เห็นรูปอยู่นี่วะเออบ่แต่ว่าอยู่พี่เห็นเลย
อ้าวมันค้างวะ
หรือว่า <laughs> สิเป้ละ
หรือว่าเสื่อมละ
ช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดสงกรานต์ปีใหม่แล้วเด้อทุกคนก็สิมีเครื่อง นุ่งลิ้นสงกรานต์มาขายเนาะ
อืม ช่วงนี้เครื่องแพงๆทุกคน
เออ
แพงแฮงผักก็แพง น้ำมันขึ้น
ผักก็แพง
น้ำมันขึ้นผักก็ขึ้นนำ
เออแม่น
บ่เข้าใจ ไปซื้อปุ๋ยซื้อนั่นเด้
เออก็สิประมาณนี้แหละทุกคน บรรยากาศนี่รถไฟฟ้าเต็มเลยช่วงนี้
ช่วงนี้มีแต่รถไฟฟ้าเห็นแต่ขี่รถไฟฟ้าตรง
แม่น
ตะกี้แปลกๆเดี๋ยวนี้บ่แปลกละ
เออแต่กี้หันเห็นรถไฟฟ้านี่แปลกแหงเด้เดี๋ยวนี้ละแม่นลึงละเนาะ
หลาย แม่น มื้อนี้รู้สึกว่าคนหลายหลายมื้อนี้
เออแล้วก็เครื่องก็หลายผิดปกติเครื่องน่าจะหากะเข้าเออ
หากะเข้า
มาเมื่อวาน
มาแล้วมาพร้อมกันก็เพราะว่าเพิ่นสั่งอันเดียวกันเด้
เออ โอเคไปเดี๋ยวเฮาก็สิกลับเฮือนแล้วเด้อทุกคน